ถึงเวลาหกโมงพอดีนะครับ ก็ธรรมะสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ได้เวลาของเรานะครับ ทางด้านเสถียร Clubhouse นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมพ่อเอนะครับ ดอกเตอร์ณัฐวุฒิกุลเทศนะครับ ได้รับเกียรติมาพูดคุยกันทุกๆวันจันทร์เวลาหกโมงเย็นนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้แขกรับเชิญพิเศษนะครับ ก็คือคุณหมอปองนะครับ ครับ ก็คือนายแพทย์อธิปทัศน์นะครับ ชุนหสวัสดิกุลนะครับ ก็เห็นนะครับว่าคุณหมอเขียนเรื่องของสัจธรรมแห่งโรคระบาดนะผมว่าเออน่าสนใจนะครับ เพราะว่าคุณหมอก็จะมีมุมมองหลายอย่างเหมือนกันที่จะทำให้เราเข้าใจจริงๆว่าโรคระบาดเนี่ยมันไม่ใช่มาครั้งแรกใช่ไหมครับคุณหมอ
ครับผมจริงๆแล้วจะเรียกว่าเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดแก่เจ็บตายนี่คงเป็นสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อชีวิตของคนเรานะครับและจริงๆแล้วก็คือเอ่อพระศาสดาหรือว่าพระพุทธองค์เนี่ยก็ได้ขบคิดกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยเอ่อเป็นเบื้องต้นใช่ไหมครับจนในที่สุดท่านก็ได้ค้นพบกับเรื่องของสัจธรรมของอริยสัจแล้วก็ได้นำมาสอนสั่งพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยถ้าเรามีเวลาที่จะใคร่ครวญหรือพิจารณามันเนี่ยเราอาจจะได้ประเด็นความคิดในเชิงของเอ่อข้ออรรถข้อธรรมหรือว่าการตื่นรู้ในหลายๆประเด็นเลยละครับครับ
ครับ อืม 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 ครับผมเห็นคุณหมอเริ่มข้อเขียนบทความของคุณหมอในเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันด้วยเหมือนกันในการเข้าถึงวัคซีนซึ่งตรงนี้อยากจะเรียนถามคุณหมอนิดนึงว่าเรื่องของความเท่าเทียมเรื่องของการเข้าถึงเนี่ยในมุมของหมอเนี่ยมีอะไรที่อยากจะเล่าให้เราฟังเพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้นไหมครับคุณหมอ
ครับผมผมมักจะเริ่มเรื่องของการพิจารณาเอ่อสถานการณ์ความเป็นไปของโลกเนี่ย ด้วยเรื่องของเอ่อมุมมองในเชิงปรัชญาก่อนเพราะผมถือว่าสิ่งที่เอ่อมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับมีศักยภาพสูงสุดเหนือจากเอ่อสัตว์โลกทั่วไปก็คือเรามีความสามารถในการเข้าถึงกฎแห่งธรรมชาตินะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราดำเนินชีวิตโดยมีหลักเกณฑ์สอดคล้องนะครับกับกฎของธรรมชาติเนี่ยในหลายๆวาระในหลายๆทางเนี่ยมันจะทำให้เราไม่หลงทางแล้วก็สามารถที่จะคลี่คลายหรือก้าวข้ามประหารปัญหาต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีที่ทำไมต้องพูดอย่างนี้ครับเพราะผมมองว่าคนสมัยก่อนเนี่ยก็ได้ผ่านวัฏจักรของ
อืม อืม อืม
โรคระบาดเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยนะครับก็มาเป็นระยะระยะอย่างล่าสุดที่เป็นการระบาดใหญ่ก็ประมาณร้อยปีที่แล้วเนี่ยไข้หวัดสเปนใช่ไหมครับก็
อืม ครับ
มีการระบาดคนเสียชีวิตเป็น ห้าสิบ ล้านคนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเสียชีวิตเยอะกว่าตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเสียอีก
ล้านคน อืม โควิดอีก อ้อ ครับ
ใช่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ ๆ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีวิธีการอย่างไรและทำไมเขาถึงข้ามผ่านอย่างนั้นมาได้ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งด้วยเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ไม่ได้ไฮเทคแบบปัจจุบันแต่ว่าหลักคิดหลายๆอย่างของเขาเนี่ยมันน่าสนใจครับเช่นก็มีการพูดว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแข็งแรงเนี่ยคุณต้องตากแดดนะเออคนสมัยก่อนก็ไม่รู้หรอกว่าแดดเนี่ยมันมีอะไรรู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำร่างกายให้อบอุ่นนะครับด้วยความเข้าใจในเชิงธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าเรื่องของหวัดระบาดมันเป็นเรื่องของฤทธิ์เย็นที่
อืม อืม
เกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศนะครับนะเรียกว่าเป็น
อืม
influence นะครับคำว่า influenza ก็คือเป็นเรื่องของภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราก็ต้องป้องกันและบำรุงร่างกายด้วยสิ่งที่มันมีฤทธิ์ตรงกันข้ามนะครับก็บอกการตากแดดน่าจะดีซึ่งพอมาถึงปัจจุบันเราก็บอกว่าอุ้ยหลักคิดตรงนี้เมื่อถูกพิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์เราก็พบว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม
อืม อืม
นะฮะอากาศเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโลกร้อนขึ้นนะครับแม้แต่ไม่กี่องไม่ถึงหนึ่งองศาเนี่ยนะครับไวรัสจะมีการปรับตัวและมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงพันธุกรรมที่เรียกว่า genetic drift นะครับนะฮะหรือ genetic shift ตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ไข้หวัดกลายพันธุ์และเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลสุขภาพโดยการตากแดดสิ่งที่เราได้มาจากแดดหรือแสงแดดและความอบอุ่นเนี่ยอันหนึ่งก็คือวิตามินดีซึ่งก็มีงานวิจัยเล็กๆออกมา
อื ม
support ว่าเออในเปรียบเทียบระหว่างคนที่เป็นหวัดโควิด นะครับแล้วก็ป่วยหนักกับคนที่เป็นหวัดแต่ไม่ป่วยหนักเนี่ยเอ้ยมันมีบางเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยกลุ่มที่มีวิตามินดีสูงซึ่งเป็นวิตามินที่มาจากเวลาที่เราตากแดดเนี่ย ก็จะมีอาการที่เบาบางกว่าก็ก็เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น
อืม
hint อันนึงว่าเอ้ยเราน่าจะศึกษาธรรมชาติ แล้วก็เอามาใช้เป็นการวางรากฐานทางสุขภาพเนี่ยมันน่าจะช่วยเราให้ผ่าน วิกฤตการณ์อันนี้ไปได้นะครับ
อืม ครับผม ก็คือจริง ๆ ก็ต้องบอกว่า เราก็ทำตัวเราเองใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้ global warming เนี่ย เรื่องอุณหภูมิที่สูงขึ้นเนี่ย มันก็มนุษย์ทั้งนั้นแหละที่เป็นคนสร้างเหตุเหล่านี้ ก็ถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ต้องรับผลของเหตุที่เราสร้างไป ก็ ก็ต้องอยู่มัน อยู่กับมันให้ได้นะครับ เห็นเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงเรื่องวิตามินดีนะครับ ผมเชื่อเลยว่าคุณยายจ๋าเนี่ยน่าจะ ได้รับวิตามินดีเยอะเลย ไม่แน่ใจว่าคุณยายจ๋าเข้ามา ใน Clubhouse ของเราหรือยังครับ ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋า
ธรรมะสวัสดีครับ ครับ
ครับ
ได้ยินเสียงคุณยายไหมคะ
ได้ยินชัดเจนเลยครับครับ
ชัดเจนมากเลยครับ คุณยายครับ
ค่ะสวัสดีธรรมะสวัสดีนะคะ คุณหมอปองธรรมะสวัสดีค่ะพ่อเอกก็นั่งฟังยิ้มยิ้มอยู่
ครับผม
วันนี้ฟังลมเย็นสบายมากที่หุบเขาโพธิสัตว์ค่ะ
อืม
ก็อยากจะให้กำลังใจ พี่น้องของเราที่กำลังอยู่ในคลับเฮาส์ที่รู้ว่า เรามี ต้องบอกว่า มีจิตวิญญาณ ร่วมกันในการที่จะเผชิญกับความจริง ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้นะคะ ในโลกปัจจุบันเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าตัวเองจะเป็นไหมจะป่วยไหมไอ้ความสงสัยนี่ก็อาจจะเป็นความเจ็บป่วยทางจิตวิญญาณไปแล้ว แต่ถ้าเราบอกว่าเราตั้งใจเลย ตั้งใจมั่น ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึก สะทกสะท้านหรือหวาดกลัวอยู่ด้วยการปรุงแต่ง เราก็จะเห็นว่าร่างกายก็มีหน้าที่ต้องพักผ่อนต้องดูแลอาหารการกินใช่ไหมคะ คุณหมอก็จะรู้เรื่องเหล่านี้ดี แต่เรื่องจิตใจเนี่ยคือความไม่กลัวเนี่ยมันเหมือนเราดับอวิชชาไปเลย เราจะไม่ทุกข์ทางใจ
อืม
เราจะไม่ป่วยทางใจ เพราะฉะนั้นโดยหลักการจริงๆ คุณยายว่าวิตามินของร่างกายอันนี้ก็ต้องอาศัย ทั้งหมดที่มันเป็นธรรมชาติข้างนอก แต่ว่าถ้าเป็น เรื่องวิตามินหรือว่าวัคซีนที่จะป้องกันเราได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นสตินะคะ ที่จะช่วยให้เรามีลมหายใจแห่งสติเนี่ยที่จะป้องกันหรือว่า
อืม
protect จิตของเราให้มันสามารถยังมีความเติบโตเป็นการเจริญให้มากทำให้มากในเรื่องของสติเนี่ยดีท่าเดียวไม่มีเร็วเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยหรือไม่เจ็บป่วย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดมากกว่าโควิดคืออวิชชานี่เองค่ะ
ครับ โอ้โฮเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับคุณยายครับ
อืม ครับผม
<chuckles> ครับ
อืม เราคุยกันบ่อย
อวิชชานี่น่ากลัวนะครับครับ
จ้ะ จ้ะ
ความไม่รู้นะครับคุณยาย ครับผม ก็ ก็คืออย่างที่เมื่อกี้คุณยายพูดเลยเนาะ อวิชชาก็คือความมืดนะครับ ความไม่รู้ บางคนยังไม่ติดเลยนะครับ แต่ก็หลายคนเนี่ย พอ บอกว่า เอ่อ ตอนนี้พอดีผมอยู่ชะอำนะครับ หลายคนบอกว่าจะมาชะอำ โอ้ เขาตื่นเต้นมากเลย บอกว่า โอ้โฮ ชะอำนี่ตอนนี้ค่อนข้างแย่แล้วเหมือนกันนะ อัตราติดค่อนข้างเยอะมากมาย อย่างเงี้ยนะครับ คุณยายก็เตือนสติเราทุกวันเลย ทุกครั้งที่ได้คุยกับคุณยายว่าการวางใจเป็นเรื่องสำคัญ คุณยายมีสิ่งที่แนะนำ คนที่ช่วยทำงานที่เสถียรสองยังไงบ้างครับ ในวันซึ่งดูเหมือนว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันมีความน่ากลัวเปลี่ยนไปจากเดิมครับคุณยาย
ตอนนี้ถ้าใครพูดถึงจังหวัดเพชรบุรีก็ไม่มากันแล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้เราเข้าใจเข้าใจดีว่าเราเป็นจังหวัดที่สองนะคะที่มีโควิด
ครับ
คนติดมากรองจากกรุงเทพมหานคร แต่คุณยายยังอยู่เป็นปกตินะคะ ก็ต้องบอกว่าหุบเขาโพธิสัตว์ยังมีความเป็นปกติมาก
อืม
ในเรื่องของการฝึกกายใจของเราให้แข็งแรง เอาเรื่อง คนมายีมามาเยี่ยมมาเยือนก่อนก็น้อยลงอยู่แล้วนะคะการทำงานใน สมาชิกในครอบครัวของเราซึ่งก็เกือบร้อยชีวิตเนี่ยก็แข็งแรงดีทุกคนนะคะเป็นความแข็งแรงตั้งแต่เรามองว่า
อืม
ถ้าสมมตินะคะ มันเกิดอะไรขึ้น มากกว่านี้ หุบเขาโพธิสัตว์สามารถมีอาหารพอเพียงเพราะเราปลูกได้เราปรุงเป็นเราแปลงและเราก็ปั่นเราแบ่งปันได้เพราะฉะนั้นเอาเรื่องความรอดทางเรื่องร่างกายของเราก็ดูทุกคนจะแข็งแรงตั้งแต่การ
อืม
ฝึกทำปุ๋ยเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็รู้สึกว่าเออเราจะไม่อดอยากนั่นหมายถึงว่าคนที่จะรอดได้ต้องขยัน
อืม
ขยันเนี่ยเป็นเรื่องแรกของคนที่กำลังเผชิญกับโควิดพอขยันมันก็ออกกำลังกายมันก็เอ็กซ์ไซส์มันก็ทำมาหากินนะคะไม่ใช่ทำมาค้าขายตอนนี้ทำมาหากินเพราะค้าขายก็ไม่มีใครซื้อกลัวกันหมดแล้วใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับ
ทีนี้พอเรื่องจิตเนี่ยก็จะเห็นชัดมากคือเนื่องจากว่าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราปลูกป่าขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็มีออกซิเจนเราก็มีโอโซนเรามีน้ำฤดูฝนเนี่ยมันก็มีน้ำที่ทำให้ต้นไม้ของเราเขียวครึ้มและที่สำคัญคือเราได้ออกซิเจน จากสิ่งที่เราได้สร้างมาเพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจว่าการได้ออกกำลังปอดของเราคือหายใจอย่างมีสติออกกำลังปอดเลยเอ็กซ์ไซส์ ขยับแขนขยับมือขยับเท้ากับกายเคลื่อนไหวใจตั้งมั่นกายกิจอยู่กับกิจจิตอยู่กับงานเนี่ยแล้วที่นี่แดดร้อนเรารู้วิธีการรับวิตามินดีตั้งแต่เช้าจนถึงสิบโมงเช้าเราก็ร่าเริงนะคะ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เสถียรมีเป็นปกติเลยคือตีสี่สัญญาณระฆังแห่งสติดัง เสียงนกนะคะพระอาทิตย์เริ่มขึ้นตีห้าสักตีห้าสามสิบเนี่ยพระอาทิตย์สวย
อืม
พระอาทิตย์ขึ้นสวยทุกวัน ตอนนี้พระอาทิตย์ตกสวยทุกวันนะคะแสงอันเนี้ยมันมีการเร้ากุศลเราพอตีห้าได้ยินเสียงสวดมนต์พร้อมกับการภาวนากับการรดน้ำการให้อาหารชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องมนุษย์
อืม
สรรพสัตว์
อืม
พืชและก็แร่ธาตุทั้งหลาย คุณยายว่าถ้าใครมีสิ่งแวดล้อมอย่างที่คุณยายเป็นเขาก็ไม่กลัวหรอก
อืม
เพราะว่าไอ้ข่าวที่พูดว่าคนติดกันมากใน เอ่อเพชรบุรีเนี่ยมันก็มาตามคนชุมชนแออัด
อืม
คนในใน โรงงานซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ ใช้ตรงนั้นน่ะเป็นที่ดูแลคนของเขาไปก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกแต่เราไม่ประมาทค่ะเรายังใส่แมสเรายังมีอาหารสุกล้างมือบ่อยๆเราทำทุกอย่างเท่าที่เราจะรักษาความปลอดภัยของชีวิต
อืม อืม
เราสตรองมากเพราะว่าเรามีสติในทุกช่วงเวลาของชีวิต
อืม
แล้วฤดูกาลมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเบิกบานได้เราอยู่กับฤดูกาลได้อย่างไม่รู้สึก ผิดหวังเพราะเราไม่ได้คาดหวังเราลงทุนเราเป็นนักลงทุนแล้วก็ลงทุนอยู่ในพฤติกรรมของเราคุณแม่ว่าอันนี้ค่ะก็จะแชร์ให้กับคนทางบ้านซึ่งอาจจะ
อืม
แบบหดหู่ ห่อเหี่ยว วนคิดซ้ำๆมันก็จะเริ่มซึม
อืม
แล้วมันก็จะเศร้าอันนี้แหละอันตรายคือหลังจากโควิดแล้วเนี่ยเราจะต้องช่วยกันเยียวยาจิตใจของผู้คนเนี่ยนะคะไม่ใช่คนที่ติดโควิดนะคะคนที่ติดใจในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยค่ะที่ซึมเศร้าอีกเยอะทีเดียว
อืม อืม ครับผม เรื่องเนี้ยคุณยายพูดมาโดยตลอดเลย แล้วคุณยายก็ทำให้เราดูนะครับว่า คุณยายอยากทำให้ทางด้านเสถียรสองเนี่ยเป็นหลุมหลบหลบภัยนะครับ แล้วก็ได้สัมผัสได้ว่าคุณยายเป็นห่วงเรื่องนี้จริงๆนะครับ ว่าหลังจากโควิดเนี่ยมันคงไม่ใช่เป็นการเยียวยาผู้ ที่ติดโควิดนะครับ แต่น่าจะเป็นการเยียวยาสังคมโดยรวม แล้วก็คนที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งก็เท่าที่ดูแล้วก็เป็นวงกว้างมากนะครับ ก็ขออนุญาตคุยต่อนะครับ คุณหมอ เห็นทางด้านคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ การใช้แอปในการที่จะ บอกได้ด้วยความรวดเร็วว่า คนมีอยู่ในสภาวะซึ่งจะต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ช่วยเล่าตรงนี้ให้เราฟังนิดนึงได้ไหมครับ เพราะผมคิดว่าในช่วงโควิดเนี่ย คนเองก็ไม่ค่อยกล้าที่จะไปที่โรงพยาบาลมากเท่าไหร่ เผื่อที่จะเข้าใจว่า อ๋อ มันมีเทคโนโลยีเหล่านี้พอช่วยได้ แล้วก็จะใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างครับคุณหมอ
ครับก็ด้วย passion ส่วนตัวก็เชื่อว่านะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยทำให้หมอเอ่อสามารถที่จะ connect และดูแลคนไข้ได้ หมอก็มีทีมงานที่เป็นทีม เด็กรุ่นใหม่ที่ทำเรื่อง เอ ไอ นะครับเข้ามาช่วยนะครับ ให้สามารถเก็บข้อมูลคนไข้ครับเดี๋ยวนี้อีกไม่นานครับก็จะมีแอปพลิเคชันที่ออกมาปุ๊บใส่ข้อมูลนะน้ำหนักส่วนสูงอายุนะครับแล้วก็มันก็จะมีไลฟ์สไตล์เป็นยังไงแล้วมันก็จะให้คำแนะนำเป็นเฉพาะบุคคลนะครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยอันหนึ่งแต่ว่าผมสนใจมากกว่าและได้ลองกลับเรียนคุณคุณยายจ๋าไปด้วยเหมือนกันว่าว่าจริงๆแล้ว เอ ไอ เนี่ยมันมันมันเหมือนกับแค่ตัวขยายความคิดของเราอะนะครับคือเราจะเห็นว่าถ้า เอ ไอ ใช้ไม่ถูกเนี่ยมันจะเป็นแค่ตัวล่อให้เราอยากจะซื้อโน่นซื้อนี่เดี๋ยวเอ่ออะไร วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง อ่ะมาแล้ว สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ตอนนี้เดือน
<chuckles>
หก เดือน หก ก็มาแล้วนะครับ ถ้าเอ
ครับ <chuckles>
ไอ มันก็จะคอยดักกิเลสเรานะฮะ แล้วก็คอยเป็นตัวส่งเสริมให้เราอยากจะซื้อโน่นนี่นั่นนะฮะ แต่ว่าผมก็มองว่า เอ๊ะ ถ้าเราเอามันมาใช้ในเชิงสตินี่มันน่าจะมีประโยชน์มหาศาลนะฮะ เช่นสมมติตัวแอปพลิเคชันต่อไปเนี่ยเกิดติ้งขึ้นมาคุณอาจจะให้ มันวิเคราะห์นิดนึงว่าตอนนี้เรากำลังเครียดหรือเปล่า เครียดก็อาจจะให้ส่งเสียงคุณยายเป็นคลิปขึ้นมาเตือนสติ <laughs> ผมกำลังกำลังทำแลบนี้อยู่ครับคุณ
<chuckles>
<laughs> ก็ก็คิดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราขยาย สติเข้าไปเข้าไปให้เตือนพวกเราเนี่ยให้มีสติรู้ตัวได้ง่ายขึ้น แต่ว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็ การที่ไม่ต้องมีใครมาเตือนมีสติได้ด้วยตัวเองก็จะต้องเป็นสิ่งที่พวกเราก็ต้องฝึกกันต่อนะครับฮะนี่เป็นสิ่งใหม่ๆที่พยายามทำครับ
อืม
อันนี้ดี อันนี้ดีคุณแม่ว่าการที่เรามีเตือนเนี่ย
ครับผม
คือ คือเวลาที่เราเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณเตือนให้เรากลับมารู้ตัวทั่วพร้อม อยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยกลับมามี เอ่อ สติสัมปชัญญะเร็วนะคะ เช่น เอ่ออย่างที่หมู่บ้านพลัมก็จะใช้สัญญาณระฆังใช่ไหมคะ
อืม
ถ่ายนักทันก็เราก็โอ้โหพบท่านเมื่อประมาณสักเกือบสามสิบปีที่แล้ว
อืม
เราก็ยังรู้สึกเลยว่า เออ มันก็กลับไปที่ลมหายใจ ของคุณยายเนี่ยอยู่ที่หุบเขาเนี่ยคุณยายใช้เสียงนกร้องนะ
อืม
เนี่ยจะมีเสียงนกตลอดเลย พอได้ยินเสียงนกมากระทบหูเนี่ย เรากลับไปที่ลมหายใจเลย แปลว่าอะไร แปลว่าอีกหน่อยเนี่ยเราจะเตือนตัวเองได้เป็นอัตโนมัติ แต่ถ้ายังต้องการคุณยายเตือน คุณยายอาจจะส่ง
อืม
ขอโทษนะคะ เสียงอย่างอ่อนโยนเข้าไปบอกว่า อ่า หายใจเข้ารู้ หายใจออกปล่อย สบายๆ มันก็อาจจะช่วยสำหรับคนที่มีศรัทธากันนะ เพราะฉะนั้นเราก็ยินดีนะคะ
อืม
แอปพลิเคชันนี้เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวยายเข้าไปช่วยจ้ะ
ครับกราบขอบพระคุณครับคุณยายครับ
จ้ะ
<chuckles> ครับ ก็ดีครับ ก็เท่าที่ฟังดูเนี่ยคุณยายก็ทันสมัยอยู่เสมอนะครับในเรื่องของเอาธรรมะไปให้เข้ากับไลฟ์สไตล์เนาะ เพราะว่าธรรมะถ้าเราไม่มีการปรับตัวเลยเนี่ย มันก็อยู่กับที่อยู่ในตู้อะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อคนเขาอยากจะเสพแบบนี้ นี่เป็นวิธี แล้วก็เทคโนโลยีมันก็ช่วยทำให้เรา อ่า เข้าถึงได้ง่ายขึ้น แทนที่จะไปนั่งดู Social Media TikTok กันอย่างเดียว ก็เอา เรื่อง เทคโนโลยีเนี่ยมา อ่า ทำสิ่งดี ๆ บ้างก็ได้ เพราะว่าเทคโนโลยีมันก็คงเป็นของกลางครับ อืม อันนี้เป็น เป็น อ่า ไอเดียที่ ที่อยากได้ยินนะครับคุณยาย คุณยายครับ
คือคุณ
หลายคนอยากจะ เชิญครับคุณยาย คุณยาย พูดพูดต่อเลยครับ
อ่ะอ่ะฟังฟังก่อน ฟังก่อน เดี๋ยวคุณยายรวบ รวบได้อ่ะค่ะ
ครับๆ ครับ ๆ ก็มีเรื่องเทคโนโลยีครับ แล้วก็เรื่องของการที่เอา อ่า ธรรมะทันสมัยไปที่ อ่า ให้กับคนที่เขาต้องการ ซึ่งในช่วงโควิดตรงเนี้ยครับ พ อ่า ทางด้านของคุณยายมีอะไรที่อยากจะแนะนำ หรือว่าอะไรเป็นห่วงเป็นพิเศษไหมครับ เพราะว่าตอนนี้มันยาวพอสมควร หลายคนก็นึกว่าเดี๋ยว เวฟ สาม แป๊บหนึ่งก็ไปแล้ว แต่กลายเป็นว่า โอ้ ยิ่งอยู่ยิ่งยาว อย่างเงี้ยครับ ก็น่าเป็นห่วงพอสมควรครับคุณยาย
แต่คุณยายเห็นด้วยกับการใช้เทคโนโลยี เพราะว่าตอนนี้เราคงต้องปรับละหลังโควิดเนี่ย การสื่อสารถึงกันโดยมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่ทำให้เราสามารถตรวจสอบกายใจของเราได้สำหรับคนที่เขาอาจจะเอ่อไม่ได้สนใจการมาปลีกวิเวกอย่างพวกรุ่นคุณยายนะคะ
อืม
นั้นเขาอาจจะวิเวกระหว่างวัน การมีวิเวกระหว่างวิเวกเนี่ยมันก็คือความการอยู่แบบเหมือนอยู่แบบรู้ตัวทั่วพร้อมอะกายอยู่กับกิจจิตอยู่กับงาน
อืม
มันเป็นความเอ่อไม่ใช่เงียบแบบหนี แต่มันคือการจุดหยุดหยุดแล้วดู เพราะนั้นเวลาที่เราจะฝึกให้คนเนี่ยใช้แอปพลิเคชันนี้เตือนให้เขาหยุดแล้วดูเนี่ยหนึ่งลมหายใจเข้าเนี่ยรู้ตัวทั่วพร้อม
อืม
อีกหนึ่งลมหายใจเนี่ยปล่อยวางความคิดที่ฟุ้งซ่าน
อืม
อันเนี้ยจะช่วยเป็น spiritual wellness ที่เราจะช่วยโดยใช้แอปพลิเคชันเข้าไปเตือนให้คนเนี่ยไม่ซึมเศร้า
อืม
อันนี้คุณยายอยากมองให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าถ้าเราไปคุยกับอธิบดีกรมสุขภาพจิตมาแล้วก็บอกกับคุณยายเลยนะคะ เมื่อวันที่เข้าไปรับวัคซีนกันเนี่ยตอนเนี้ยอธิบดีบอกว่าคุณแม่คะมันเบิร์นทั้งบุคลากรรวมทั้งคนป่วยด้วยเราจะช่วยกันยังไง
อืม อืม
มันคือตอนนี้มันมันกำลังตึงอยู่
อืม
เออคุณแม่ก็บอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองพยายามใช้ไอ้ประสบการณ์เนี่ยคะที่เราฝึกแบบรู้ตัวทั่วพร้อมเจริญสติเนี่ยเอ่อในทุกๆอ่าบริบทที่เราทำหน้าที่อย่างเช่น ถ้าคุณยายสามารถนะคะให้คำแนะนำกับโรงพยาบาลสนามอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเราจะต้องมีเสียงอะไรที่มันเป็นสัญญาณให้คนกลับไปเล่นเกมลมหายใจเป็น
อืม
หรือว่าตามโรงพยาบาลต่างๆก็ใช้เพลงดังดอกไม้บานเราอาจจะต้องมีเครื่องมือ
อืม
แม้กระทั่งเสียงที่อาจจะไม่ใช่เป็นเสียงคุณยายก็ได้อาจจะเป็นเสียงจังหวะดนตรีที่เรามีอยู่อย่างเงี้ยค่ะเข้าไปในไอ้เครื่องมือสื่อสารอันเนี้ยเดี๋ยวหมอปองลองดูนะคะแล้วเราลองมีเสียงหลายๆเสียงที่มันเป็นเสียงที่เตือนให้เรากลับมารู้ตัวทั่วพร้อมมีภาพบางอย่างมีสัญลักษณ์บางอย่าง
อืม
มีการหยุดแล้วดูในเรื่องที่มันเป็นความคำนึงนึกคิดที่คนป่วยหลายคนเนี่ยเขาเขาดูไม่ออกแต่ว่ามันอาจจะมีเครื่องมือบางอย่างที่มันช่วยให้คนคนนั้นน่ะคลี่คลาย
อืม
ถอยหยุดแล้วกลับมาดูตัวเองคุณแม่สนใจแอปพลิเคชันที่มันจะถูกสร้างขึ้นมาเพราะว่าคุณหมอปองอ่ะ genius เรื่องนี้มากนะคะพ่อเอ
<chuckles>
เป็นคุณหมอที่ genius เรื่องนี้เลยค่ะยายเชียร์เลย
ครับสาธุครับคุณหมอปองครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับครับ ครับสาธุเช่นกันครับ
โปรโม ทขนาดนี้แล้วครับ เอ่อ คุณหมอปองช่ เสริมนิดนึงครับว่า <laughs> มันช่วยทำให้คนอยู่กับปัจจุบันได้แล้วมีเสียงคุณยายเป็นระยะระยะตอนที่เขาต้องการพอดีเนี่ยผมว่าโอ้โหมันน่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่สุดยอดมากนะครับ
ครับจริงๆผมผมอยู่ในช่วง research แต่ว่าข้อมูลมันเริ่มออกมาว่าบางทีเราสามารถใช้ ไอ โอ ที เข้าไปจับได้ครับว่าจริงๆเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของชีพจรหรือว่าเรื่องของจังหวะการหายใจเนี่ยถ้าเราเก็บดีๆบางทีมันสามารถ
อืม
detect real time ได้แล้วผมคิดว่าถ้าตรงนั้นเราเราต่อยอดไปสู่การที่เราจะสะกิดเตือนเขาในอีกรูปแบบหนึ่งให้เขาได้มีจังหวะเหมือนอ๋อเหมือนมีสติอยู่กับว่าเอ้ยเราเครียดกันไปแล้วนะผมคิดว่ามันมันน่าจะเป็นสิ่งที่เข้ามาทำให้
อืม
สุขสุขภาวะทางจิตวิญญาณเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายครับสำหรับคนรุ่นใหม่ครับ
อืม
นะ
ครับ
นะเชื่อไหมว่าเหมือนเราเราถูกเตือนอะเรา
ครับ
อืม
ถูกเตือนเราเราเล่นเกมเอ้ยถ้าเราคิดวนต่อไปเนี่ยเราจะเสียแต้มเพราะเราต้องหยุด
อืม
หยุดแล้วกลับมาที่ลมหายใจหยุดแล้วดูกายอยู่กับกิจจิตอยู่กับงานกายเคลื่อนไหวกลับมาอยู่กับใจที่ตั้งมั่นอีกทีแล้วค่อยสตาร์ตต่อนะอันเนี้ยค่ะมันก็เพราะว่าคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่มานั่งหลับตานะ
อืม
เขาก็จะใช้วิธีการเนี่ยค่ะใช้เกมเจริญสติหรือว่าใช้ลมหายใจแห่งสติกับการวิเคราะห์การใคร่ครวญการตรึกการตรองคุณยายว่าคุณหมอทำมาเร็วๆเดี๋ยวคุณยายเอามาทดลองในหุบเขาก่อนก็ได้นะ
ครับครับอย่างน้อยที่สุดเดี๋ยวพออันนึงที่เสร็จเร็วแน่ครับคือเอ่อตัวสมุดบันทึกเรื่องอาหารการกินครับคุณใหญ่ผมคิดว่าต่อไปเวลาที่
อ่าอ่า
คนคนที่เป็นคนไข้อยากจะสื่อสารกับคุณหมอวันนี้กินอะไรอย่างไรฮะในในแอปที่ที่จริงๆให้พี่จอยได้ลองบันทึกให้เนี่ยนะครับก็ดูเหมือนน่าจะจะตอบโจทย์ <laughs> ครับผมก็เป็น
คือมันจะเห็นนะเห็นเห็นกระบวนการของร่างกายแม้กระทั่งความคิดการย่อยการพักผ่อนการออกกำลังกายเนี่ยเออมันก็คือองค์ประกอบของการทำให้สุขภาวะเราแข็งแรง
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับผมนะฮะจะ
ดีจ้ะ
ครับ
พยายามเต็มที่ครับคุณยาย <laughs> ครับผม
<chuckles>
ขอบพระคุณค่ะทุกคนรอได้เลย
ครับ รอ
โอ้โห
นะคะ
รอ
กราบ
จ้ะ
รอใช้เลยครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยในในฐานะหมอนี่ต้องรู้สึกดีรู้สึกได้ถึงเมตตาตรงนี้ของคุณยายมากๆเลยครับครับก็ครับ
คุณหมอครับคุณหมอมีอะไรอยากครับเชิญเลยครับคุณหมอครับ
อ๋อผมผมก็คิดว่าวันนี้นี่อย่างน้อยที่สุดผมเห็นว่าการที่มีผู้นำในในแต่ละชุมชนในแต่ละสังฆะมาเป็นสติให้แล้วสตินั้นสามารถที่จะเหมือนส่งต่อนะครับกระจายเป็นแสงสว่างไปให้กับคนในสังคมที่กำลังซึมเศร้าและหดหู่เนี่ยมันน่าจะทำให้มวลรวมของภูมิต้านทานของแต่ละ
อืม
คนเนี่ยดีขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นอยู่เสมอๆจาก คุณยายจ๋านะครับแล้วก็ทีมงานของเสถียรธรรมนี่ก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆครับที่ได้มา <laughs> มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ครับผม
อืม
เราต้องมาช่วยกันด้วยค่ะคุณหมอปอง เพราะคุณยายว่าคุณยายก็ ต้องเรียกว่า ไม่เป็นผู้ป่วยใช่ไหม เป็นมะเร็งแต่ไม่เป็นผู้ป่วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คงต้องกลับมาช่วยช่วยโลกในเรื่องที่เราก็สามารถที่จะอยู่กับมะเร็งอย่างเป็นกุศลได้นั่นแหละ แบบนี้แหละจ้ะ
นะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณคุณหมอปองมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋าครับ